สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชม ช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ครับมื้อนี้ผมลุงสอนสิพาพี่น้องมาเบิงแปลงเกษตรแบบผสมผสาน มื้อนี้อยู่บ้านสวนฤทธิ์ผลครับ พิกัดก็อยู่บ้านโนนงัว ตำบลหนองโมฮี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี บนพื้นที่นี่เพิ่นก็จะปลูกพืชแบบผสมผสานนำกันได้หลายอย่างครับพี่น้อง มีทั้งพืชระยะสั้นและก็พืชระยะยาวที่สามารถสร้างรายได้ให้เพิ่น ตลอดแล้งตลอดฝน ทุกฤดูกาลครับ เอาก่อนอื่นก็มาพบกับคุณพ่อเจ้าของแปลงเพิ่นก่อนครับ ครับผมพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับพี่น้องจักหน่อยเดี๋ยวว่าครับพ่อ
เออพอยายคิดฤทธิ์ผล
พื้นที่ตรงนี้มันจักไรพ่อมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่พ่อ
แล้วไล่กูกลัวนี่ละ
โอ้ในเราไร่กว่า
ไล่กูกลัว
ครับ
บัดนี้เขาก็พวก นี่เป็นที่มันเป็นที่คล้องเขา ที่คล้องแต่ว่าเขาขออนุญาตเขาเขาปลูกของกินของอันนี้ได้
ครับผม
มันบ่แม่นว่าเฮาสิไปปลูกเป็นของถาวร
ครับ ครับ
ถ้ายามเขาเจ้ามี
มีโครงการมีหยังเฮ็ดบ่
โครงการเฮ็ดหยังเขาก็
โอ้เฮา
ปล่อยไปเลยสินะ
ครับเฮาก็สิปล่อยให้คืนพื้นที่ให้เขาเจ้าแม่นบ่ครับ
ปล่อยให้เขาเลย แม่นแม่นแม่น้
โอ
นี่เพียงแต่ว่าเขาไปขอเขาเจ้าเขาเจ้าว่าเฮ็ดกินได้
ครับ ครับ
ได้อยู่
ครับผม ครับ
เขาเจ้าแฮงอยากให้เฮ็ดแฮงอยากให้ถมหมด
ครับ
<laughs> โอ้แต่ ของเขาเจ้า
โอ
แน่น้
ครับผม อันบนพื้นที่ไร่กว่านี่พ่อเฮ็ดหยังเนี่ยครับพ่อ นี่ก็จะเป็นบ้าน ปลูกแม่น้ำเลยตัวพ่อเนี่ย
ตั้งแต่กี้มันมาบัดนี้ปลูกตั้งแต่กี้มันเป็นหนองเด้นี่
โอ้ เอาพ่อมันเป็นหนองมาเบิดบ่
มันเป็นหนอง เป็นหนองมาหมดบัดนี้มันก็เลยเอามาถม
ครับ
บัดนี้มันสุกดินเขาบ่ได้ที่บาด
โอ้ รถไถดานดินเข้ามาบ่ถึง
รถ บ่ถึง
ครับ
มันก็เลยเหลืออันอยู่นี่ว่าสิถม ยายก็ว่าปล่อยมันยะ
ครับ อยู่แนวก็ดีเด้อพ่อเนาะอันปวกก็สิบ่ขึ้นเด้อเนาะเสาเนาะค่าน้ำแนวนี่ <laughs> ครับ
วันห้า <laughs> โอ้ยบ่เหลือหรอก มันขึ้นคือเก่ามันน่ะ
ขึ้นก็สิขึ้นต้นที่มันบ่ถมพุ่นแหล้วครับพ่อ โอ
แต่ว่าเจ้าของอยู่มันก็บ่เท่าไหร่หรอก
้ ครับผม ครับ เอามีหยังแหน่พ่อนี่ครับ
สายมีม่วนนี่เงาะที่ม่วนนี่
โอ้นี่เงาะครับโอ้เป็นหน่วยแล้วบ่พ่อ
เงาะ โอ้ยเป็นล่ะเป็น2 ปีครับ
โอ้จนได้กินได้ขายล่ะ
กินแล้วได้ขายแล้ว
ครับ โอ้ ครับ ปลูกหลายปีเดี๋ยวที่สันพ่อนี่ โอ้ มีหลายอย่างตัวนี้
5-6 ปี
6 ปี อันเงาะนี่บ่ครับ6 ปีพ่อ
ต้นนี้มัน2 ปีกว่าเลย
โอ้2 ปีกว่า หัว
นี่ ต้นนี้มันยัง6 ปีมันจะปลูกความรุ่นเดียวกับทุเรียนม่อนนี่
ต้อง ครับ โอ้ ครับเท่านี้ก็เป็นบักเขียบ
ม่อนนี่ก็สิคอยเสริมไปเรื่อยๆ
ครับ
คือจั่งซี้ที่มันมาต้นนี้ตั้งแต่กี้มันมาใส่ทุเรียนมันตายมันดินมันแน่น
ครับผม
ก็เลยเอาเงาะมาใส่
อ๋อเดี๋ยวเงาะลงมาแทนทุเรียน
ระยับทุเรียนไปพุ่น
ครับ
ตัวนี้เขาก็เอาลง
อืม
วังเดือนนี้ละ
ครับผม ครับ เอาเริ่มเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานนี่พ่อเริ่มมาได้จักปีพ่อเฮ็ด
ห่วย 6-7 ปีไรแล้ว
6 ถึง 7 ปี
นี่เรียกว่าเขียบม้วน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 ปลูกเริ่มแรกเลยนี่ มันก็ตายไปน้ำมันก็ตัดไปน้ำมันก็แตกขึ้นไปน้ำ
ครับ อืม โอ้ เราตัดจั่งซี้เพิ่นก็แตกออกมาใหม่บ่ครับ
แตกออกมาใหม่แตกออกมาใหม่ขึ้น
โอ้ ครับ
ซ้ำเขาปลูกใหม่หน่วยก็งาม
ครับผม
เพิ่นนี่ที่นี่ใหญ่ยาก
อิหยังล่ะพ่อ
มังคุด
โอ้ ต้นมังคุด มังคุดได้จักปีพ่อต้นนี่
ต้นนี้บ่
ครับ
ต้นนี้ว่าใน3 ปีนี่ล่ะ
ประมาณ3 ปี
ประมาณ
ครับ จั่งได้ส่ำนี้เนาะ
ก็สิบ่ถึงปานใดดอก
ครับ สูงอยู่ประมาณอยู่เมตร30 40
ม้วนเอามาใส่ใหม่ก็มี
ครับ ท่านี้ก็จะเป็นทุเรียน
ท่านก็เป็นทุเรียนไป
ครับ ได้ผลผลิตแล้วบ่พ่อทุเรียนครับ
ต้นนี้ที่ได้ต้นนี้ก็เป็น ม้วนนี่ก็เป็นดอกคือกันแต่ว่ามันบ่จับ
ครับผม ต้นนี้บ่พ่อที่
ต้นนี้ล่ะ
ให้ผลผลิตแล้ว
มันเป็นบ่หน่อยนะมันเป็น 60-70 หน่วยพุ่นน่ะ
ครับ โอ้
แต่ว่ามัน
เฉพาะต้นเดียวนี่บ่ครับพ่อ
ต้นเดียวนี่ติ
โอ้ย เป็นดกเนาะ
งาจนกองจนค้ำกันว่าจะจนสิได้ตัดไม้มาค้ำมาหน้านี่รถ
ครับ
หล่น หนีหล่นหนี
เอามันโลนถิ่ม
หล่นถิ่ม
เอามันคือเป็นจั่งซั้นพ่อ มันเป็นนำหยังครับ
โอ้ยมันเป็นน้ำอากาศ เป็นน้ำหยังแล้วแน่มันโดดบ่ฮู้จักสิเว้านำมาโลด
ครับ
แนวมันหน่วยใหญ่ก็ว่ามันรอดแล้วเนาะ
โอ้ ก็นึกว่ามันจะได้กินน่ะเนาะ
โอ้ยได้กินแล้วนึงก็บ่เหลือแล้ว
ครับ แต่ที่ไหนได้ยังมาโลนถิ่มร่วงถิ่มอยู่
ก็เหลืออยู่3 หน่วย
โอ้ ครับ โอ้ ปลูกหลายรุ่นอยู่ตัวพ่อนี่
ไปเสริมไปเรื่อยๆเด้
ครับ ปลูกเสริมไปเรื่อยๆ
ต้นใดตายก็ต้องเสริมเขาบอกว่า เขามีขายอยู่ <laughs> สั่น
ครับ <laughs>
ตั้งอะไรว่า ถ้ามันตายเรามาปลูกไม้เขาว่ามันมีขายอยู่เขาขายให้อยู่เขาว่า
ครับ นี่ โอ้ <laughs>
<laughs> เสริมไปทีหลัง
ตายแล้วก็เอามาปลูกเสริมใหม่อีก
ไปแล้วก็ปลูกไม้อีก
ครับ
ถ้าบ่สูนบ่ได้ได้เขาว่า
ครับ
ถ้าบ่สู้จะสู้แต่ที่แรกเขาว่าถ้าสู้เราต้อ้งสู้ไปเลย
โอ ถ้าสู้แล้วคือ ถ้าได้ลงมือเฮ็ดแล้วคือสู้ต่อไปเลย
สู้
โอ
หัวขาดค่าเลย
้หัวขาดคา แม่นตายก็ต้องหามาเสริม
ตายก็หามาเสริมก็สิที่นี่ปานนั้นนี่ก็เสริมไปเรื่อย
ครับ ครับ ครับ
เฮากาเบิ่งว่าบ้ามันบ่เป็นตลอดเว้ยก็ เอาตัวไม้มาเสริม
โอ้ เอาตัวใหม่มาเสริม
กับบำรุงมันคือกัน
ครับ
ถ้ามันนั่นน่ะก็
ถ้า
<coughs> ให้มันใหญ่ขึ้นเป็นตีคู่กันไปเลย
ครับ ถ้ามันรอดก็คือให้มัน
รอดก็ให้มันอันนั้นไปเลย
เป็นคู่ไปนำกันเลย
เป็นคู่ไปนำกันเลยเขา
ครับ
พาว่าแนวนี้ ก็เอาแนวนี้ตัว
<laughs> เอาถามแหน่พ่อบัดนี้ความเป็นไปมาจั่งใดพ่อคือได้มาเฮ็ด อันเกษตรผสมผสานตรงนี้ครับพ่อ
ห่วยยายเรามักนั่นแหล้ว
โอ้ยายเลามัก
ยายเรามัก
เลามักเฮ็ดสวน
เรามักเฮ็ดสวน
ครับ
เฮ็ดหยังเราเป็นคนขยันเนาะ
ครับผม
คนสิบ่อยู่บ่เซาถ้าเรามาจั่งซี้เราอยู่เราบ่เฮ็ดนำดอก
ครับ เราเข้าสวนพี้บ่
คนอยู่ซื่อบ่เป็น
โอ้เราสิมาเบิ่งรั้วเบิ่งสวนเบิ่งหยังของเรานี่บ่ครับ
บ่เบิ่งสวนเบิ่งหยังนี่ล่ะ
อืม
หมดแต่นั้นก็ลงนาพุ่นติบาด
ครับ
ไปอยู่ซั่นแหล้ว
ครับ ที่ตรงนี้มันเป็นจั่งใดพ่อก่อนสิมาเฮ็ดสวนนี่มันเป็น
มันเป็นที่นาเฮานี่
ที่นาบ่
ที่นา
ครับโอ้แสดงว่าดินนี่ก็เอามาถมเอาบ่พ่อ
ดินเหนียวถมบ่
อืมเอามาถมครับส่วนทางพู้นมันเป็นหนองนี่พ่อขุดบ่ครับพ่อหรือว่าจั่งใด
บ่มันเป็นหนองของคลอง
โอ้เป็นหนองของชลประทาน
ชลประทาน
ครับเพิ่นขุดเอาคลองนี่ขึ้นไปเฮ็ด
ขุด แม่น
โอ้เพิ่นจกเอาดินตรงนี้
จกเอาดินนี่เขาก็ไปถมหม้องอื่น
ครับโอ้เอาไปจกหม้องอื่น
เขตมัน ก็สิอยู่กับคลอง
ครับผม
ไปจั่งซี้
ครับ อืม เอาพ่อ
แต่ตอนนั้นก็
เป็นที่มรดกบ่พ่อหรือพ่อมาซื้อครับตรงนี้
ไป นี่มาซื้อนำเพิ่น
มาซื้อนำเพิ่น
มาซื้อนำเพิ่น
โอ้ตอนพ่อมาซื้อมันก็เป็นหนองสระแล้วแม่นบ่
เพิ่น ก็เป็นแล้วเขาเป็นตั้งแต่เขาเฮ็ดคลองที่แรกพู้นล่ะ
อืม แต่ส่วนนี้มันเป็นไร่นา
ส่วนนี้มันเป็นไร่นา
ครับก่อนแต่ก่อนน่ะพ่อเฮ็ดนาซะก่อนอยู่บ่
เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดนาอยู่
เฮ็ด
ครับเลยปรับเปลี่ยนมาเฮ็ด
บัดนี้มันน้อยๆหนึ่งมันขี้คร้านข้ามคลองมา
เกษตรผสมผสาน โอ้ขี้คร้านข้ามคลองมามันพอกระเทิน
มันบอกก็แต่ตั้งแต่กี้ก็สมัยอีแตกไถนอนบ่มีเหลือ้งแม่นบ่ล่ะ
ครับ โอ มันบ่ทันมีนั่งครับ
บ่
มันมีแต่รุ่นย่างนำ
มีแต่ย่างนำ
<laughs>
มันก็คร้านข้ามมาแต่ละว่านี่
ครับ
สิว่าสิขายเขาก็บ่ซื้อ
ครับผม
เขาว่ามันน้อย
ครับโอ้ พ่อก็เลยปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
บัดนี้ก็เฮ็ดจั่งใดน้อวะ
ครับ
ที่แรกก็เลี้ยงปลาแล้ว
เลี้ยงปลา
มันสามบ่อพุ่นนะอยู่นี่
เอาแม่นบ่ครับพ่อ
นี่ก็บ่อนึงนะบ่อนี่สิยาวไปพุ่นละฮอดเรือนพุ่นละ
โอ้
แต่มันก็สิมามีขันอยู่นี่นี่อีกบ่อนึงนี่
ครับ
นี่มันสิเป็นสามบ่อ
เป็นสามบ่อ
บัดนี้ก็มาถมติบัด
ครับ
ก็ยังว่าขุด 3,000 ถม 20,000 ยังว่าแต่ละบ่อ
<laughs> เอาพ่อถามแหน่บาดนี้ เฮาเลี้ยงปลาเป็นจั่งใดเฮาคืออั่นได้มาถมหนองสระบาดนี้
ว่าเลี้ยงปลาหมู่ก็บ่อยากซื้อซั่นแหล้วเว้ยไปตึกตะแหเขื่อนปลาเฮาโลดบ่ได้ขาย
<laughs>
มาเอามีหันไว้หยัง
ครับผมโอ้ย
ตัว ว่าอาหาร สแต็กสองมื้อสามมื้อจออันกระสอบเนาะ
ครับผม
มันก็สิมีเงินซื้อ
ครับ <laughs>
ปลาบ่ได้ขายโลด
ครับ
มีแต่จกออกจกออก
อืม
ม้วนเข่าบ่มี
ครับผม บางที่อาจช่วงนั้นอาจตลาดมันบ่มีแม่นบ่พ่อตลาดนัดตลาดหยังนำบ้านเราแถวเราก็บ่มีเนาะ
บ่ บ่มี
ครับช่วงนั้นการค้าขายมันก็ยังบ่เปิดกว้างคือซุมื้อนี้
แม่นมีกันน้อยๆอยู่ข้างวัดเอาเจาะอันนามันยังบ่มีเป็นผามเป็นเผิม
ครับ โอ้ ครับ
คือเดียวนี้
ครับผม
เดินก็เดินน้อยๆ
ครับ แต่ถ้ามีตลาดคือซุมื้อนี้ก็อาจสิได้ขายดีอยู่พ่อ
แม่น
ครับ
วันนี้ ถามว่าคนมาอัน มาตลาดก็นับคนก็ได้
ครับ <chuckles>
ผู้ขายหลายก็
โอ้ผู้ขายหลายกว่าผู้ซื้อ
ผู้ขายหลายกว่าผู้ซื้อ
ครับอืม บาดนี้พ่อ
เดี๋ยวนี้เขาห่วย คนมาตลาดนั่นแล้วหลายกว่าแม่ค้าเดี๋ยวนี้
ครับผม
เพราะว่าเขาจะเอามาขายสิ่งขายของแม่นบ่ล่ะ
ครับ
พวกเสื้อผ้าหน้าแพรทั้ง มื้อวันนั้น พฤหัส กับวันอาทิตย์ สิหลาย
ครับ
มีหยังก็ได้ขายเอาง่ายๆเอาง่ายๆซะผักบุ้งจังซี่ละนี่อยู่นำสวนอยู่นำงาวนี่
ครับผม ครับ
ผู้มาขายนี่เก็บไปขายบ่เล้ยเหลือ
โอ ครับ อืม
ได้ขายฮอดผักกะแยง
ครับผม
จังว่าไปตลาดไปหัวขวนเขาอยู่โอ้ยภาษาผักกะแยงก็มาซื้อ
<chuckles>
จะสิซื้อแล้วซื้อกินบ่แซ่บหรอกบ่คือเก็บเอาไปเอาแน่อยู่หน้าหั่นว่าจะสิค้านหลายว่าซั่นดอก
ครับ แบบ อืม ผักแบบธรรมชาตินี่แซ่บกว่า
เออ
ครับ จากการที่พ่อเลี้ยงปลาบ่ประสบความสำเร็จ
บ่
ก็เลยมาถมหนอง
ถมหนอง
ขุด2,000
ขุด 2,000 ถม 20,000
ถมเบิด20,000
ได้เหลือไว้หน่วยเดียว
ครับผม เอาทั้งพุ่นมีหยังแหน่ครับพ่อบัดพาย่างเบิ่งอีกแหน่พ่อโซนทางนั้น
ฮะ ปฏิล่ะ
ครับ โอ้แนวของอยู่ของกินเบิดเนาะพ่อเนาะ
เทียบ
ครับ
แต่ว่ามาบ่ถึงยามมันแนวกินไว้เนาะ
ครับ
นี่แหละ นี่ ผมว่ามันนี่ปลูกปีกายติ
อืม ทางนั้นก็สิเป็นบวบ
ปวบ
ครับ
ตั้งแต่กี้ก็เฮ็ดข้างมันใหญ่อยู่นี่ปานให้ก็เลย้หื้อออก
โอ ครับผม
หื้อออกบัดนี้มันบวบมันเหือมาเสียดายมันก็เลยเอา <coughs> เฮ็ดข้างขึ้น
ครับ ได้เฮ็ดค้างขึ้น
เงาเดียวนึงบัดนี้มันหลายที่ละบาดนี้
ครับ เหง้าบักใหญ่หนึ่งเนาะครับเนาะ
เงาเดียวน้อยๆนั่นน่ะเงาอันนั้นมันว่าที่แรกสิดึงถิ่มแล้วว่าไว้นี่แล้วมันสิได้กินอยู่แล้วว่า
ครับผม อืม ครับ
กล้วยหอม
นี่กล้วยหยังพ่อเนี่ย
กล้วยหอมหอมเขียว
กล้วยหอม
หอมเขียว
โอ้ พ่อเลาเฮ็ดบ่อึดอยู่อึดกินเนาะ
ต้นจังนำ
ได้ขายแหน่อยู่บ่พ่อผลผลิตเราอยู่ในสวนนี่ตอนนี้มีได้ขายหยังแหน่พ่อ
โอ้ยขายกล้วยทีเดียวนี่
ขายกล้วยบ่
ขายกล้วยว่าถ้าอันนี้มากก็โบมขายทีละ
โอ้ ครับ หลักๆอยู่นี่ก็จะเป็นกล้วยเนาะ
เป็นกล้วย
ครับ
เพราะว่าบักเขียบหมดแล้วเด้
บักเขียบเบิดแล้ว
บักเขียบหมดแล้ว
โอ้นาบักเขียบก็ขายบักเขียบบ่ครับพ่อ
นาบักเขียบ <laughs> ขายบักเขียบ
อุ้ยเป็นตอนซ่อนแต่พ่อกล้วยเป็นพันธุ์หยังนะพ่อเนี่ย
โอ้ยจักแล้วมาสมประสานจักวันพันหยังอามาขอเขาแน่ซื้อเขานำเขาว่าผู้ลงคนก็ว่าโอ้ยมันหลายหลายไปขุดเอาแนวว่าซั่นไปขุดเอาแต่ละ10
ครับ ครับผม
หน่อ20 หน่อตะกี้มันเต็มหมดแล้วกล้วยอยู่นี่เอาถิ่มติ
ครับ
ตัดออกบ่ได้นี่มันบังต้นทุเรียน
ครับผม เอาในหนองนี่พ่อเฮ็ดหยังเนี่ยนี่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่บ่ครับพ่อ
ผัก เลี้ยงปลาก็ปล่อย
โอ้เป็นปลาแนวใดพ่อ
แต่ว่าก็ปล่อยปลาธรรมชาติแล้วให้ปล่อยให้มันอยู่ธรรมชาติเฮานี่ล่ะ
ครับ
ปลานิลปลาในนี่ล่ะ
ได้ให้อาหารเพิ่นอยู่บ่พ่อ
ให้ก็นานๆจังให้บ่มีเงินซื้อ
ครับ ปล่อยแบบธรรมชาติเลย
ปล่อยธรรมชาติเขาว่าธรรมชาติมันจังแซ่บเขาว่า
ครับบ่ได้เน้นอาหาร ครับ บ่ได้เน้นอาหารปานใด
บ่
ให้มันหากินแบบธรรมชาติเลย
เนี่ย หากินธรรมชาติก็บ่ได้กินก็ต้องว่าใบกล้วยใบเกลือยตัดลง
ครับผมพ่อ ครับ
ตัดเดี๋ยวก็วีลงบางทีน่ะม้วนเป็นกลางเป็นกลางนี่
ครับ ครับ
แหบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วได้คือเฮา
ครับผม
เอาออกจังซี่นี่
ครับโอ้
ขยายที่เรามาตัดออกเราบ่เอาโยนลงให้มัน
บ่
บ่เหลืออะไรนี่ หอด
เอาสับอยู่บ่พ่อหรือเอาโยนลงสิเลยบ่
โยนจังซี่แล้วเนี่ยมันก็เหลือแตะกลางมันจังซี่ติ
บ่โอ้ที่มันกลางนี่ปลาเป็นพ่อมากินนี่
ป้านกินติ
โอ้
มันบ่แม่นอันนั้นได้
ครับ
เฮาก็โยนจังซี่เราตัดออกก็โยนออก
ครับผม
โยนลง มันก็ ยามมื้อแลงอากาศเย็นๆบัดนี้
โอ้ยามมื้อแลงบ่พ่อมันมากิน
เบิ่ง ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม
ครับ คือสิตัวใหญ่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
เลือกอยู่บ่พ่อน้ำนี่ครับ
3 เมตร
โอ้3 เมตรโอ้เลือกเติบเนาะ เลือกเติบครับ ปล่อยปูปล่อยปลาส่วนทั้ง ที่ขอบคูสาก็จะปลูกกล้วยปลูกหยัง
ม่วน
ครับพ่อ
ผู้ลางคนก็โอ้ยอยากเฮ็ดสวนไว้อยากเฮ็ดอยู่จะปากนั่นอยากเฮ็ด แต่ว่าบ่เอาใจใส่เขา
โอ้ อยากเฮ็ดอยู่
อยากเฮ็ดอยู่ปลูกแล้วข้อยอยากให้มันเป็นหน่วยขึ้นมาโลด
ครับอยากให้มันทันใจเลย
อยากให้มันทันใจมันเป็นไปบ่ได้
ครับ
มันต้องทำใจก็ยังว่าตายแล้วมาปลูกไม้เขาขายอยู่อย่ามัน
<laughs> โอ้ตายแล้วตรงอะ ตายแล้วก็คือเอามาปลูกใหม่
ตายคือว่าปลูกไม้
ครับ
ต้องสู้มันอยู่สิ
ครับ สู้บ่ถอยเลยแม่นบ่ครับ
บ่มันมาเฮ็ดได้เห็นมันตายแล้วก็ใจออก
ครับ
ถ้าใจออกอย่าเฮ็ด
ครับ
เสียดายเงินเอาไปจะให้ลูกไปโรงเรียน
<laughs>
<laughs> ถ้าใจบ่สู้อย่าเอาอย่าเฮ็ด
ครับผม
คือจังซี่ติล่ะนี่ เสริมเข้าไป
ครับ
ถ้าตัวนี้ว่ามันมามันบ่เป็นตานี่ก็ย้ำมานี้
โอ้ ก็ขยับออกมาอีก
ย้ำมาอีก
เอาออกจากพื้นที่เก่ามาปลูกหม้องใหม่อีก
ออกจากบ่องมาอีก
ครับ
มันเป็นจั่งซั้นแล้ว แต่ต้องสู้
ครับผม
อันนี้สาตัวนี้ก็ไว้อยู่ถมนี่
อ๋อ ทางนี้ก็เป็นหนองอีกตัวพ่อ
หนองอีก <laughs> นี่แหละ ขุดพร้อมกันสามหนอง
ครับ ขุดพร้อมกันสามหนอง
อันนี้สิถมอันนี้เฮาก็ต้องใส่ท่อออกไปนี่
ครับ
ใส่ออกไปหิมนี่ เอาไปลงพุ้น หม่องระบายมันออก
ครับผม
อันนี้เฮาสิถมมันนี่
ครับ
ปล่อยช่องกลางไว้ ปล่อยฝั่งนั่น หรือจักละ โครงการย้านบ่ปล่อยอะ ถ้าถมหมดนี่มันสิอันนั้น
มันสิเป็นจั่งใดครับ
มันสิย้านน้ำเฮาหด มันสิบ่พอ
โอ้ เฮาก็ยังว่าได้อาศัยน้ำจากหนองนี่ขึ้นมาหดฮั้วหดสวน
แม่น
ครับ
ตัวนี้ก็สิถมเลาะฮิมมันนี่
โอ้
ถมเลาะฮิม
ครับ
ไปสุดนั่นก็สิถมไปวางอันนี้ละนี่ ฮอดกกอันนี้ติ
ครับ
ไอ้เกษตรนี่
ผักเกษตร
ม่วนนั่นสิถมหมด แล้วก็จั่งสิลงทุเรียนใหม่
เอาน้ำมันมุมแล้งอยู่บ่พ่อ
มุมแล้ว
น้ำมุมแล้งแม่นบ่
น้ำตลอดเลย ก็ยังว่าเฮานี่เด้
โอ้ น้ำตลอด
ยามแล้งเฮาก็กรองน้ำลงเด้
โอ้ มาจากคลองชลประทาน
แม่น
ครับ พ่อก็เอาน้ำจากคลองชลประทานนี่
เอาน้ำจากคลองชลประทานมาลงนี่
เอาเข้ามากักเก็บไว้อยู่ในหนองนี่
อยู่ในนี่ ยามมันก็ยกขึ้น ใส่ออกไง
ครับ
มันก็สิมีท่อระบายออก
โอ้ อยู่ตรงนั้นบ่พ่อ นั่นเป็นท่ออยู่หั่น ท่อระบายออก
ท่อระบายออก
โอ้ มันไปไสพ่อ มันไปลงห้วยลงฮ่องไปเลยบ่
ห้วยที่ห้วย
โอ้ ทางนั้นเป็นห้วย
ทางนั้นเป็นห้วย
ครับ โอ้ เฮ็ดดี
เพราะว่าเฮาปล่อยมันก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าทางนั้นมันก็เป็นนาเจ้าของหมด
ครับ โอ้ ทางนั้นก็เป็นนาพ่อคือเก่า
แม่น
ออกไปทางพุ้น
แม่นพุ้นแล้ว ไปฮอดสุดเลาะฮ่องไปพุ้น
ครับ
พู้นจนไปฮอดสวนยางเขา
ปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
เสริมใหม่
ครับ เอาตัวนี้บ่ทันได้เอาออกจาก
ใส่
เบ้าพัด
<coughs> ตัดนั่นแล้ว
โอ้ ตัดข้างล่างอยู่บ่
เพราะอันนั้นแล้ว อันนี้เฮาจึงดึง
โอ้ เฮาจึงดึงขึ้น ตัวนี้เอามาเสริมใหม่บ่พ่อ
เสริมปลูก เสริมขึ้นไป เสร็จแล้ว ม่วนนั่นก็บ่ มีดอกอยู่ทางนั้นก็มีสามสี่ต้น
ครับ ครับ
ทางนั้นก็เอายางป่าตีลง
เอาพ่อเดินระบบน้ำพวกท่อ PVC เดินไว้เลยบ่นี่
เดินไว้เลยเนี่ย
โอ้ <coughs> มาจั่งใดพ่อ ยามเวลาเอาหดสวนนี่ เฮาเอาหยังพ่อปั่นขึ้นมา
พุ้นเด้ ได้อยู่พุ้นตัวหนึ่ง
โอ้ ได้อยู่พุ้น
อยู่เฮือนพุ้นตัวหนึ่ง อยู่เฮือนนี่มันสิมาฮอดพี้
ครับ
ตัวนี้มันสิมาฮอดแถวนี่ ม่วนปลูกใหม่ยังบ่ทันได้เดินตินี่
ครับ อันนี้ก็เอามาปลูกเสริมอีก
โอ้ เสริมนี่กำลังผลัดใบ กำลัง
ครับ ครับ กำลังแทงยอดออกมาใหม่
กำลังแทงยอดออกมาใหม่
ครับ โอ้ ทางนี้ก็กล้วยหอม
กล้วยหอม
กล้วยนี่มี
ม่วนนี่มีแต่หอมทอง
มีแต่หอมทอง
มีแต่หอมทองหมดม่วน
โอ้ เอาไปขายตลาดนี่ ตลาดวัน โอ้ย อันนี้เฮานี่บ่พ่อ
มันบ่ได้ไปฮอดตลาดหรอก
แม่นบ่ โอ้ ลูกค้ามาเอากับสวนนี่บ่พ่อ
ว่าแต่ว่ามีแต่เขาสั่ง
โอ้
ได้ละบ่ ได้ละบ่
ครับ
<coughs> หวีส่ำนี่ก็ 50 ตินี่
50 บ่ครับพ่อ ส่ำนี่
50
หวีหนึ่ง หวีหนึ่งบ่พ่อ
50
โอ้ย
200 ได้อยู่
200 ได้อยู่นี่ ครับ เครือก็บ่ใหญ่ปานใดก็เป็นเงิน 200 แล้วเนาะ
นี่คือจั่งซี้
สี่หวี หวีละ 50 ปีหนึ่งก็ทำเงินได้บ่น้อยตัวพ่อกล้วยปลูกกล้วย
หวยบ่น้อยได้กล้วย
ครับ
ปีหนึ่งนี่เฮ็ดได้บ่น้อย
โอ้บ่แม่นของกล้วยๆตัวนี้ ของกล้วยๆอยู่แต่ว่าราคาไอ้สร้างรายได้บ่ธรรมดาครับ
ของกล้วย บ่ ธรรมดา
โอ้ ของกล้วยๆแต่สร้างรายได้บ่ธรรมดา เอาเห็นหยังน้อทางนั้น
โอ้ยจั่งซี้ล่ะ
พ่อหนูบ่
โอ้ยยังบ่
ถ้าเป็นหน่วยซ้ำนี่อีกประมาณโดนบ่ได้พ่อนี่
อีกเดือน
อีกเดือนหนึ่งบ่ โอ้เดือนหนึ่งก็สามารถเฮ็ดเงินได้เนาะ
เห็นเดือนหนึ่ง
ครับ อันพวกหน่อพวกหยังขายอยู่บ่พ่อ
เขาจะมาซื้อก็ขาย
เขาเจ้ามาซื้อก็ขายอยู่ อันหน่อจั่งซี้พ่อขายจั่งใดครับ
นอละซะ
หน่อละ20ขุดเอาเองบ่ครับ
บ่ขุดให้เลย
บ่ขุดให้เลยหน่อละ20
แต่ว่าบ่เอาไปส่ง
บ่เอาไปส่ง <laughs>
<laughs>
ขุดให้อยู่แต่บ่เอาไปส่ง
ขุดให้อยู่แต่บ่เอาไปส่ง
ครับ ครับผม
ขุดให้ก็ขนไปไว้เฮือนพุ่นละ
โอ้
ก็ว่าสิมาเอามื้อใด
ครับ
ก็ต้องนัดเป็นนัด
ต้องนัดเป็นนัด
ต้องนัดเป็นนัดว่าสิมาเอามื้อใดแต่ว่าขุดไว้โลดขุดไว้โลดบ่ขุด
ครับ ครับ
ถ้าว่าสั่งมาเอานี่แล้วก็ขุดให้แล้วจะหิวไปโลด
โอ้ ครับพ่อ
ถ้าว่าทำอะไรมันตัว
<laughs>
<laughs> คนไทยมันตัวเก่ง <laughs> แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เผลออะไรคนไทยตัวกันโลด <laughs>
เอาหน่วยนี่ยังหลงเหลืออยู่ตัวนี่
โอ้ย
แห้งคาต้น
กินบ่ได้
โอ้ ครับ
บ่ได้หัวสามัน ที่น้ำมันนี่ปลูกใหม่เขาก็ปลูกวังเหนียวก็ลงวัง
ครับ เป็นไดพ่อเฮามาอยู่จั่งซี้เมื่อก่อนนี่อยู่ในบ้านบ่พ่อหรืออยู่ไส
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน ครับ
ว่ามาอยู่นี่ก็
จักปีแล้วพ่อมาอยู่นี่
2-3 ปีแล้วเด้
2-3 ปีแล้ว ครับ เป็นจั่งใดมา
ก็เฮ็ดอยู่แต่ก็เที่ยวส่วนมากก็มานอนพีละ
อ๋อ ครับ เป็นจั่งใดพ่อมาอยู่รั้วอยู่สวนจั่งซี้
ม่วน
มีความสุขอยู่บ่ครับ
มีความสุขดี
อากาศก็ดีเนาะ
อากาศก็ดีคนก็บ่รบกวน
ครับ
อยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ด
ครับอยู่ในบ้านนี่ก็เป็นจั่งใด
ม่วน อยู่ในบ้านก็โอ้ยสั่งอันมอไซค์เด็กน้อย
<laughs>
แปดไปแปดมา
ครับ
เฮาไปเว้าไปให้เขาก็บ่ได้
ครับ มาอยู่รั้วอยู่สวนจั่งซี้ก็
มาอยู่จังซี่ เขาค่ำมากก็หาสิแปดแน่ก็บ่มี
ครับผม
มันก็สบายตัวล่ะ
ครับ มาอยู่จั่งซี้มันก็เป็นส่วนตัวเนาะพ่อเนาะ
ส่วนตัวส่วนตัว
เงียบสงบดี
เงียบ
อากาศก็ดีครับ
อากาศก็ดี
มาอยู่รั้วอยู่สวนแนวนี้ เอาบัดนี้พ่อเฮ็ดเป็นแบบใดพ่ออยู่นี่เป็นอินทรีย์หรือเป็นเคมีหรือแนวใดพ่อ อันอยู่สวนเรานี่นะ
โอ้ย
พวกปุ๋ยพวกอิหยังนี่นะพ่อ
พวกปุ๋ยก็ส่วนมากมันสิเน้นนั่น ใบปุ๋ยคอกบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ปุ๋ยคอกบ้านเฮาปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนี่เนาะ
ขี้งัวขี้ควายเฮานี่
ครับ
ดีคัก
อืม
ปกติแล้วเนาะ
เอามาใส่
กับชีวภาพก็ใส่นำคือกันบ่บ่ใส่ก็
ครับผม อืม
ซ้ำว่าใส่ผงชูรสนี่ล่ะ
ครับ
บ่มีผงชูรสก็บ่แซ่บ
บ่มีผงชูรสก็คือบ่แซ่บเนาะ
แม่น ใส่แต่ปลาแดกบ่มีผงชูรสก็บ่เป็นเอา
ต้อง ครับ <laughs> บอกง่ายๆก็คือ ใส่ชีวภาพใส่ พวกปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายอยู่ก็คือขาดบ่ได้ก็คือเคมีครับเคมีต้องมีเสริมแม่นบ่ครับ
หลักๆมัน มี
ครับ
เสริมคือกัน
ครับผม
ยามเฮาสิเอาอันนั้นจักหน่อยนี่ยามถ้าเฮาสิสานแล้วนี่เฮาก็สิเอา15 15 ใส่แหน่จักหน่อยธรรมดาพี่ละเฮา
ครับ อืม
ใส่ว่า
เอาโรยรอบเลยบ่ครับ
ซ้ำเจ้านี่นี่ละนี่ละเงาอันนี้ละ
ครับโอ้บริเวณ
เงาอันนี้ละ
อันซ้ำเงานี่เนาะ
ซ้ำเงา
ซ้ำรอบทรงพุ่มออกมาเนี่ย
นี่ละ
ครับ
ออกมื้อเช้านี่
ครับเท่านี้ก็เป็นเป็ด
เป็ด
คอกเป็ด
ฟัก
เป็ดพันธุ์เนื้อบ่ครับพ่อเนี่ย
ไอ้เป็ดกาเฮาเด้
เป็ดกา
เป็ดกาพันธุ์ปักกิ่ง
เป็ดกาพันธุ์ปักกิ่ง โอ้ออกลูกก็มีตัวนี้ครับนี่
ออกมื้อเช้านี่ติเจ้าว่า
โอ้ออกมาเช้านี่ครับ
ได้เจ้ากันเอาเขามาหนีแม่นจังว่าแม่นบ่เนี่ยสิเข้าไปหาดู
โอ้ ได้จักตัวแล้วพ่อนั่นลูกน้อยๆ
ตัวนี้ว่า16
โอ้ ลูกดกดีเนาะ
มันบ่ออกอยู่6หน่วยพุ่นยังว่าถ้าว่าซั่นสิได้20แล้วแม่ว่า
ครับ ครับอืมครับมีพันธุ์มีหยังขายอยู่บ่พ่อ
มี
อันเป็ดน้อยจังซี่บ่ครับหรือว่าเป็ดใหญ่
เป็ดน้อยหรือเอารุ่นกำลังเป็นบ่าวก็มี
โอ้ครับขายจั่งใดพ่อหรือว่าราคาก็มาคุยกันได้บ่พ่อ
มา ถ้าอันนี้ก็ขายนี่ละขายแบบ เนื้อไปเลย
ขายเนื้อขายหยังไปเรื่อย
กิโลละ100เขาขาย
ครับผม เอาฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อจำเบอร์โทรได้อยู่บ่เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้เป็ดอยากได้กล้วยได้หยังนำจังซี่นะครับพ่อเอา
ได้อยู่ เอาบ่
ให้เบอร์โทรนะครับพ่อ
088 082 0438
ครับพ่อสมคิด
พอสมคิด
ครับ หรือสวน หยังก็พ่อบ้านสวน
บ้านสวนฤทธิ์ผล
ฤทธิ์ผลเนาะ มีทุกอย่างครับพี่น้องอยู่นี่ พ่อเพิ่นเฮ็ดบืดอยู่อึดกิน ถ้าอยากได้เป็ดอยากได้พันธุ์เป็ดหรือว่าอยากได้แบบ เป็ด รุ่นๆเป็ดบ่าวเป็ดสาวก็มี
เป็ดไปขากินก็มี
ครับ เป็ดไปเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินเฮ็ดในการในงานท่านนี่พ่อเป็นไก่หยังล่ะไก่ตีไก่ชนบ่
ไก่บ้านเฮานี่ล่ะบ่ไก่บ้านเฮานี่ล่ะเลี้ยงไว้ว่าหายามบ่มีหยังกินก็พอได้จับมาต้ม
โอ้ไก่บ้าน ครับ อ๋อครับผม
ไปซื้อเขาก็ซื้อยากตัวล่ะ
ครับบ่คือของเจ้าของมี
บ่คือของเจ้าของมี ว่าคิดอยากเอาตัวนี้นะมันเป็นตาสั่งก็สั่งยองโลด
<laughs> ครับ <laughs> โอ้ ทางพี้ก็อิหยังล่ะพ่อนี่
บักนาว
บักนาวบ่
บักนาว
โอ้ บักนาว บักนาวก็ดกคัก
ดกคัก
จนได้ขายบ่ครับพ่อ
บ่ บ่เคยได้ขายจักเทื่อดอก
บ่ได้ขายแม่นบ่บักนาว
บ่ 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 อันนี้ไผมาก็ว่าบ่มีกินก็เก็บเมือ
อ๋อ ปันพี่ปันน้องไป
ปันกินกันไป
แจกพี่แจกน้องกินไป ครับ
ดก ขายมันก็บ่พอสิได้ดอก
ทางพี้ก็
ไผมาหน่อยนึงก็เอื้อยน้องมา หลานมา ลูกหลานมา
ครับ ทางพี้ก็บักฮุ่ง
เก็บเมือผู้ละถุงกะแลงกะแลงเมือ
ครับผม
ต้นเดียวนี่ล่ะเป็นอยู่หมดปี
โอ้ ท่านี้ก็จะเป็นผักสวนครัว
สวนครัว
ใบกะเพรา หอมใบเลื่อย ผักหอมเปรย์ ตัวนี้ก็จะเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ดคือกัน
โอ้ โอ้ นี่บ่พ่อเป็ดที่ เป็ดบ่าวเป็ดสาว
แม่น ม่วนน่ะ เป็ดป่าเป็ด ม่วนนั่น
ครับ
ม่วนนั่นกินได้แล้วม่วนน่ะ พอละตัวละ 2 โล 3 โลละ
ครับผม ขายโลละ 100 บ่พ่อ
ขายโลละ 100
โอ้ กิโลละ 100 กักบริเวณไว้ให้เพิ่นเล่นน้ำอยู่นี่นี่เนาะ อันบ่เฮ็ดแนวจั่งใดพ่อ เพิ่นไปเลยบ่
มันก็ไป มันไปกวนสวนติล่ะ
โอ้ มันไปเข้าสวน ได้กักบริเวณไว้
กักบริเวณ
ล้อมตาข่ายไว้ น้ำก็มุมแล้งเบิด ตลอดแล้ง ตลอดปี ตลอดฝน บรรยากาศดีพี่น้อง อยู่ในสวนของคุณพ่อสมคิด บ้านสวนฤทธิ์ผลครับ เอาปิดคลิปตรงนี้แล้วพ่อ เอา สวัสดีพ่อ ขอบคุณพ่อตรงนี้ละ เอา ขอบคุณพ่อสมคิดหลายๆครับมื้อนี้ที่พาเข้ามาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสาน บ้านสวนฤทธิ์ผลเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ เอา ขอบคุณคุณพ่อสมคิดหลายๆครับ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ